สวัสดีทุกคนสบายดีไหม หวังว่าคุณคงสบายดีคราวนี้เราจะมาพูดคุยกัน เรื่องจีน ตำนานตำนานเทพตอนบทที่ สามร้อยห้าสิบหก หวังว่าจะเป็นความบันเทิงสำหรับคุณคำพูดของฉันไม่ดีฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจสิ่งที่ฉันพูด ไม่เจอกันนานเริ่มคิดถึงกัน บอราเดอเธอได้ตัดสินใจที่จะต่อสู้เพื่อที่นั่งของผู้เฒ่าแห่งตระกูลมังกร เธอต้องการสร้างพลังของตัวเองในอนาคตฉันต้องการขอให้คุณช่วยเธอ โอ้กูเบได้กลายเป็นผู้สืบทอดคนแรกของตระกูลกู วาย ยู วาย ไอ เอ็น ได้ตัดสินใจที่จะต่อสู้เพื่อตำแหน่งของผู้เฒ่า โดยไม่มีใครรู้สองครอบครัวอยู่ในกระเป๋าของเนลีแล้วแม้ว่าฉันถูกบังคับให้เข้าร่วมการแข่งขันในตำแหน่งปรมาจารย์ นี่เป็นเรื่องบังเอิญหรือทั้งหมดเป็นความตั้งใจของเนลีหากตั้งใจไว้ก็น่าตกใจเกินไปแล้ว ธุรกรรมทางธุรกิจของฉันกับเนลีควรจะเป็นเรื่องบังเอิญล้วนๆเขาไม่ได้ตั้งใจ พี่สิงห์ยุนเหรอ ใช่ มั่นใจได้ฝากเรื่องนี้ไว้กับฉัน ก่อนที่ จี ยู บี ไอ และกองกำลังของ แอล โอ เอ็น จี วาย ยู วาย ไอ เอ็น จะเติบโตเต็มที่ฉันจะทำให้ดีที่สุดเพื่อช่วยพวกเขาอย่างแน่นอน
มันจะง่ายสำหรับฉันที่จะสร้างกองกำลังของตัวเอง ลูกน้องของพ่อฉันบางคนใกล้จะเกษียณแล้วเนื่องจากฉันไม่ได้ต่อสู้เพื่อตำแหน่งปรมาจารย์ แต่เมื่อฉันตัดสินใจที่จะต่อสู้เพื่อมันพวกเขาจะกลับมาหาฉันอย่างแน่นอน
โอ้ อย่างนั้นหรือ ลอง วาย ยู วาย ไอ เอ็น ไม่ใช่ผู้สืบทอดสายเลือดคนแรก แต่พ่อของเธอสามารถยอมทิ้งวิญญาณอสูรสายเลือดมังกร เพื่อเธอลองนึกภาพว่าครั้งหนึ่งพ่อของเธอแข็งแกร่งเพียงใด ไม่น่าแปลกใจที่อาจารย์กล่าวว่า หากข้าอยากเป็นหัวหน้านิกายของนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ลอง วาย ยู วาย ไอ เอ็น เป็นจุดสำคัญเมื่อเธอได้รับตำแหน่งปรมาจารย์แห่งตระกูลมังกรแล้ว ก็คงจะง่ายกว่าสำหรับฉันที่จะต่อสู้เพื่อตำแหน่งของปรมาจารย์นิกาย อย่างไรก็ตามลอง วาย ยู วาย ไอ เอ็น ยังคงต้องก้าวข้ามคู่แข่งของเธอ ลอง ที ไอ เอ เอ็น เอ็ม ไอ เอ็น จี เพียงแค่ใช้ทีละขั้นตอนคุณควรกลับมาและรับสมัครคนของคุณก่อนตกลง มาเตรียมงานกันต่อได้เลย ใช่สามวันต่อมา ครั้งนี้ฉันพาคนมาห้าร้อยคน พวกเขาคือพี่น้องของฉัน สิบหก ของพวกเขาเป็นอาณาจักรแกนสวรรค์ และ สามสิบหก เป็นอาณาจักรแห่งดวงดาวบนสวรรค์ คราวนี้เราต้องเป็นเจ้าของทะเลสาบแห่งเทพนั้นเสียที บอราเดอลีโปรดช่วยฉันบอกพี่น้องของคุณฮะ หากเราประสบความสำเร็จในครั้งนี้ผู้ที่มากับเราจะได้รับ สองร้อย หินแห่งจิตวิญญาณ สองร้อย หินแห่งจิตวิญญาณ หากมีคนตายอาณาจักรแห่งโชคชะตาสวรรค์จะได้รับ หนึ่งร้อย พิเศษ เป็นการชดเชยอาณาจักรดวงดาวบนสวรรค์จะได้รับ สองร้อย และอาณาจักรแห่งแกนสวรรค์จะได้รับ ห้าร้อย ฉันจะเป็นคนจ่ายเอง ว้าว บอราเดอเนลิตอนนี้รวยมาก บอราเดอเนลิสุภาพมาก ฉันจะขอบคุณในนามของพี่น้องของฉัน นั่นคือสิ่งที่ฉันควรทำโอ้โห เราจะได้หินฝ่ายวิญญาณถ้าเราทำสำเร็จ เยี่ยมมากไปกันเลย ความสุขที่ไม่คาดคิดคืออะไร ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ ฮะ คุณได้ตรวจสอบความตั้งใจของพวกเขาแล้วหรือยัง รายงานเจ้านายกูฮังฉันเคยใช้เทคนิคการรวบรวมเสียงเพื่อดักฟังการสนทนาของพวกเขาดูเหมือนว่าพวกเขาได้ค้นพบทะเลสาบระดับกลางของเทพระดับกลางในโลกภายนอกพวกเขากำลังเตรียมที่จะเอามันลง